เฮ้ยอยากอาบน้ำจังเลย โอ้ไม่นะน้ำยังไม่เต็มเลย ใครเปิดไว้เนี่ย ถอดเสื้อก่อน เอ้ยระหว่างเราทำอะไรดีอ๋อ น้ำใกล้เต็มแล้วนี่ โอ้ไม่นะกระมังจะแตก เฮ้ย ช่างมันอาบน้ำแค่นี้แหละ เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วไปปลุกเมย์ดีกว่า เมย์ตื่น ไปอาบน้ำได้แล้วนะ โอ้ยฉันนอนต่อ อาบน้ำฉันไม่ต้องถอดก็ได้มั้ง อาบไปทั้งชุดเนี่ย นี่ไมตื่น ฉันดับ อาบน้ำฉันชอบการอาบน้ำกระต่ายถอดเสื้อก่อน จะลงแล้วนะ โอ้ไม่นะถังจะแตก เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่งเสื้อผ้าก่อน นี่เมย์ นี่เมย์ รู้ไหมอะว่าไอ้ขนมอันนั้นคืออะไรขนมญี่ปุ่นไงเหรอ แล้วอันนั้นน่ะไอ้ที่มันเป็นดอกไม้หัวใจนั่นแหละ อ๋อลองเข้าไปสิ เข้าแล้วมันจะจักจี้มาก ไหนลองเข้าไป จักจี้จักจี้ เฮ้ย เย้จักจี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 ้ เฮ้ยขนมอร่อยไหมเนี่ยขอลองกินชิ้นดิ เปิดก่อนงำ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 แล้วก็ปิด วาย ปิดยากชะมัดยาก ของเล่นของเล่นรถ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  โอ้ยรถรถรถไปแล้วนะ โอ้พอเหอะ ฉันชนพวกนายเลยยูฮู ว้าว ฉันไว้ตรงนี้แหละนะ ฉันขอขับบ้างสิได้เลย เย้ โอ้ไม่นะถังแตก ถังแตกแล้วถังแตกถังแตกต้องซ่อม โอเค ของเล่นมีมาคือมาบานแตก โอ้โพนี่ ฉันไม่เอาฉันขอลองจักรจี้บ้างสิ โอ้ยไม่อยากจะเข้าเลย ว้ายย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 าย ควายนาเสื้อหลุด โอ้ไม่กระเด็นนิดหน่อย เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เสื้อหลุด กระเด็นเยอะไปหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราไปนอนอะไรข้างหลังเรานั่งสินั่ง โอ้ยนั่ง นั่ง นั่งนั่งนั่งแล้วก็นั่ง10 นาทีผ่านไป จะนั่งจ้องหน้ากันอีกนานไหมเนี่ย ฉันไม่ใช่หุ่นนี่ ฉันก็ไม่ใช่หุ่นนี่ฉันก็ไม่ได้จ้องตาด้วย ใช่แล้วแค่มองกันเฉยๆไม่ได้จ้องตานะอย่าเข้าใจผิดแต่นี่ผ่านมา10 นาทีแล้วนะ เหรอ ค่ะพันซ่าเองนะคะฝากติดตามพันซ่าด้วยนะ